สวัสดีครับชาวเพื่อนๆชาว
ดีครับ
RhythmCloseUp แล้วก็น้องเฟิร์สกับลุงเติร์กเหมือนเดิมวันนี้เราจะมาพามา unbox อะไรครับน้องเฟิร์ส
Unblock
snare ในตำนานใช่ป่ะคือต้องพูดตรงว่าใบนี้ก็คือบางคนสำหรับบางคนก็คือแม่งก็คือตำนานอะ
อืม
ถามว่าดีที่สุดไหม ไม่ใช่ดีที่สุดแต่แม่งเป็น sound ที่แม่ง unique จัดเลยที่แบบ
ใช่
ยุค 80 น่ะมัน sound ย้อนยุคกลับไปนั่นน่ะอ่ะคุณเฟิร์ส unbox เลยดีกว่า
มันคือจุดเริ่มต้นเปิดเลยดีกว่า นะ
มันคือ snare อะไร
อันนี้เขาให้อะไรมาบ้างครับเนี่ยโอ้โห
มาดูกัน
อะไรอ่ะ มีรูปอ่ะเอาออกก่อนดีกว่าตรงนี้ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับ
ได้ เอากอง
เดี๋ยว
อ่ะ
ลอยหนัก
หล่นก็พัง
บอกแล้วว่าหนัก
ย้าย
อ่ะเคลียร์กล่อง ขออนุญาตวางกล่องไว้ตรงนี้แล้วกัน
มันคือ
มันคือ Tama Bellbrass ตัว
Reissue 80 ท่านนิยาม
อ่า
snare ใบนี้สำหรับผมเหรอ สำหรับผมมันคือพ่อทุกสถาบันของ snare โลหะ3 มิล Tama เป็นเจ้าแรกของโลกที่ เอาโลหะ3 มิลมาทำ snare ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Tama นะ
อืม
แต่ผมออกตัวเลยว่าผมแม่งแฟนพันธุ์แท้ snare รุ่นนี้
อืม
เพราะว่าผมไปตีของพี่ใหญ่มาเมื่อ10 กว่าปีแล้วแม่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ทำไมมันเราไม่เคยเจอ snare โลหะ3 มิลไงทุกหูยุคนั้นมันก็หาตียากเนาะ
อืม
ซึ่งของพี่ใหญ่อะปี96ใบนี้80 reissue 80คือพูดง่ายๆเขาโคลนนิ่งปี80มาเลยอะทุกกระเบียดนิ้วยันตัวปลดแส้เลยเนาะถูกไหม
อ่า อ่า
ตัวปลดแส้หลัก แล้วความเป็น patina ของเขาเรียกอะไร
ของเชล
ของ shell อะที่แบบเขาเหมือนเขาเอาใบปี80ที่เขาเก็บไว้ในโรงงานออกมาดูว่า มันเป็นยังไงซึ่งมันเกิด patina อย่างนี้
อืม
ทาง Tama เขาก็เลยทำให้มันเกิด patina เลยดีกว่าถูกไหม
อ๋อมันคือเป็นการจงใจที่ทำให้เป็น
ใช่
patina แบบนี้
พอเขาต้องการให้อยากได้เสียงที่มันแบบ ในยุคนั้นเลยอะไรเงี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มิวครับมิวกอง
ฮะมิว อ๋อเป็นแบบวินเทจเลย
นี่ ใช่
หมุนหมุนยังไง
หมุนนี่ครับหมุน
ซ้ายกับขวา
ใช่
อ๋อ
คือซึ่งถามว่า อ้าวแล้วราคาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างมหาโหดนะน้องเฟิร์สซึ่งราคาเปิดตัวในไทยวันนี้ 210,000 บาทโหแม่งช็อกเลยแบบผมเห็นราคาไปเจ๊เคผมคิดว่าสัก120,000อะอะไรเงี้ย
โอ้โห อืม
แต่ว่าเขาก็มีลดราคาส่วนลดให้ 10% เหลือ190,000แล้วผมว่าเฮ้ย190,000ก็แย่
อืม 190,000โอ้โห
แพงชิบหายเลยอะไรเงี้ยซึ่งบางคนบอกโหแพงแม่งไร้สาระแล้วมันมีอะไรดีคือมันเป็นตำนานครับตำนานคือถ้าคุณฟังอะเพลงในยุคนั้นอะอย่าง
อืม
Metallica Nirvana AC/DC Rage Against Machine Foo Fighters อะไรเงี้ยคือใช้ตัวนี้อัดกันหมดเลย
อ๋อ
แล้วความพิเศษของมันที่เหมือนชาวบ้านเขาที่ผมไปศึกษามานะคือ shelf มันอะ snare ทั่วไปจะความกว้างของ snare จะอยู่ที่13 นิ้ว
อ่า
7 หุ่นครึ่งถึง8 หุ่นแต่ตัวเนี้ย
ครับ
มันมาเต็ม shelf เลยคือ14 นิ้ว
อ๋อมาเต็ม shelf เลยเหรออ๋อ
ใช่ ซึ่งก็บอกว่ามันก็เลยไปบอกว่าถามว่ามันดีกว่าเจ้าอื่นไหมมันไม่ได้ดีกว่า แต่มันให้ sound ที่ไม่เหมือนใคร
ไอ้ไม่เหมือนใครนี่มันไม่เหมือนยังไงพี่ไอ้ความใหญ่ของมัน
ความใหญ่มันคือแบบมันให้ low ที่มหาศาลด้วย
อ๋อก็พูดง่ายๆคือเหมือน
ใช่
diameter กลองมันใหญ่ขึ้นเสียงมันก็เลยใหญ่ขึ้นตาม
มันใหญ่ขึ้นใช่มันใช่ เพราะเราสังเกตไหมเราตี3 มิลใบทั่วๆไปอ่ะพวกนั้นจะได้กระชับ
อ่าใช่ใช่
แต่ใบนี้มันจะบานจะใหญ่เลยซึ่งมันเป็น sound แบบ snare ยุคนี้ก็หาไม่ได้ ทำไม่ได้แบบเขาแต่มันก็ทำ
อื ม
sound แบบ snare ยุคนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ผมมี DW Bellbrass นะ แต่เสียงไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ถ้าเอามาเทียบอ่ะอ้าวพี่แล้วถ้า Crest Bell Brass อ่ะ
อืม
Pearl Reference Brass อ่ะ
อืม
DW Bell Brass อ่ะ3 มิลเหมือนกัน เอามาเปรียบเทียบได้ไหมไม่ได้เลยน้องเฟิร์ส
อ๋อไม่ได้เลยอะ
เพราะ shelf มันอ่ะมันใช้ชื่อ Bell Brass จริงๆ
ครับ
แต่ shelf มันคือบรอนซ์
อืม
งงเลยหลายๆคนงงว่าเอาแล้วทำไมใช้ชื่อ
เริ่ม
Bell Brass
เริ่มลึกละ
คือต้องบอกว่า ตัวเนี้ย Tama ผลิตตั้งแต่ปี 80 เนาะ
อ่า
มันจะมีตัว 80 82 88 89 ยุค 80
เยอะมาก
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเดียว 80 ที่ไม่ได้ขัดมัน
อ่า
อาจจะปล่อยซึ่งตัว 80 ก็เป็น Patina
ครับ
แล้วก็จะมาผลิตช่วงปี 92 94 96 98 จะเข้ารุ่นของพี่ใหญ่แล้วที่พี่ใหญ่ใช้
อ่าครับ
แล้วมายุคต้น 2000 ก็จะเป็น 2002 2003 2004 ผมจะไม่นับเพราะว่าเขาจะขายแต่ขอบที่เป็น Bell Brass
อ๋อ อ้าวแล้วมันพอได้ขอบที่เป็น
ใช่
bellbrass แล้วมัน ต่างไงกับที่เป็น die-cast อย่างเงี้ย
ที่พี่เคยคุยกับพี่ใหญ่นะเขาบอกว่ามันตีไม่ได้มันคม
อ่า
มันคมมันคมกว่ามันลั่นกว่าแต่มันทำให้สถานมือมากกว่า
อ๋อที่ตีไม่ได้ไม่ใช่หมายความถึงเรื่องเสียงแต่หมายถึงมัน
ใช่ มันสถานมือใช่พี่ใหญ่ก็บอกว่าแกต้องสั่งขอบ
ทรมานเรา อ๋อ
die-cast จาก Tama รอ1 ปีในยุคนั้นนะเพราะว่ามันไม่สามารถใส่ขอบ
โอ้
die-cast กับยี่ห้ออื่นได้เลยด้วยความที่ diameter มันอะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาใช่
กว้างกว่าชาวบ้านเขา
ก็เลยเป็นว่าทำไม มันถึงแพงในขนาดนี้เพราะว่า sound ในยุคนั้นนะมือกลองหลายๆคนอะ ค่อนข้างทวินหามาก
อืม
คือหลายๆคนก็ไม่เก็บละอย่างของพี่ใหญ่อะปี96ไปดูใน eBay ก็เห็นก็ bid กันนั่ง500,000 กว่าแล้วปี96อะไรเงี้ย
โอ้ยราคาไปไกลมาก
แต่พี่ไม่รู้ปี82 original มันเท่าไหร่นะเพราะว่าเห็นปี80แต่เห็นปี82ในที่มัน bid กันอะแม่งปาไป 25,000 เหรียญอะ
ครับครับโอ้
ก็ประมาณ800,000 กว่าแล้วป่ะอะไรเงี้ย
โห
แล้วถ้าตัว80ก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าแม่งน่าจะทะลุล้านไปแล้วอะไรเงี้ยคือมันเป็นตำนานจริงๆแล้วคือ
อืม ครับ
Tama กลับมาทำอะพี่ก็คิดว่าที่ฟังคลิปจาก Drum Center แล้วอะคือหลับตาฟังคือผมแยกไม่ออกเลยระหว่างตัว80กับ reissue 80คือ Tama มันทำออกมาได้ก็ถือว่าใกล้เคียงตัว80มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
เพราะตัว40ปีออกมาฉลองครบรอบ40ปีออกมาก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรนะ Tama นี่คือทำมาไม่จำกัดด้วยแต่หลายๆคนนักสะสมบ่นกันนะว่าโอ้โห
ครับ อ๋อมันไม่จำกัด
ไม่จำกัดไง
สั่งได้เรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
สั่งได้เรื่อยๆแต่รอชิบหายเลยนะ
อืมกำหนดรอนานแค่ไหนครับพี่ตอนนี้
ผมไม่รู้นะในไทยแต่ว่าเห็นที่ผมคุยกับน้องบีมอะ
ครับ
น้องบีมบอกว่าสิ้นปีได้ของไทย
สิ้นปีนี่เดือนสี่
เดือน 4ก็ประมาณ8 เดือน 8 เดือน 9ได้ของอะไรเงี้ยซึ่งต่อให้
8 เดือน ครับ
สั่งก็ต้องรอ
ก็ต้องรอ
ต่างประเทศเนี้ยที่เราเข้าไปดูในไอ้กลุ่ม Tama Bell Brass นะเขาก็รอกันเหงือกแห้งหมดเลยไม่จำกัดแต่ดันเป็นที่ต้องการมาก
ครับ มันคือตัวบุกเบิก
บุกเบิกเลยใช่รุ่นแรกเลยอะไรเงี้ย
รุ่นแรกเริ่ม อ๋อ
แล้ว snare อย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ยราคาเนี่ย เกือบ200,000เนี่ย มาในกระกล่องแค่นี้นะครับ
อืม ในกล่องก็มีให้
มันมีอะไรบ้างอ่ะ ในนี้
ไม้กลอง
ไม้กลองครบรอบ 50 ปีมั้งใช่ป่ะ
หนึ่งอัน ใช่
นะขอดูหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นกุญแจไขกลองแหละที่ผมดูจากรีวิวต่างประเทศอ่ะ
อ๋อเอ้ยผมเห็นรีวิวสีเป็นแบบพิเศษด้วยนะ
เอาแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
ใช่อันนี้น่าจะเป็นรูป
อันนี้เป็นรูป
ขอหยิบหน่อยนะครับโอ้โหออกยาว
ฉีกฉีกฉีก
อ๋อเอ๊ะ
อย่าไปแก่เขาเลยเดี๋ยวเจ้าของเขาตบ
อ่าอันเนี้ย โอ้โหหนักเหมือนกันนะฮะ
นี่กระเป๋าใช่ไหม
มันคือกระเป๋าของ Tama รุ่น Power Pack นี่เป็นรุ่นนี้ครับ ขอ insert นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีการยืดก้านด้วย
ซึ่งยังไงมันคือยังไงทำไมผมดูในรีวิวต่างประเทศแล้ว รีวิวต่างประเทศส่วนใหญ่ไม่มีไม่ได้กัน
ไม่ได้ เพราะว่าใบเนี้ย ที่ผมรู้มาคือ มันเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อเจ้าของเขา
ใช
นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
่เขา ใจร้อน
อ๋อก็คือเราไม่ได้
อยากได้
คือเราไม่ได้ส่งเสริมในการที่หิ้วของอะไรนะแต่ว่าคนบางคนมันใจร้อนอ่ะ
ใจร้อนโทรหาทุกวันเลยบอกมาหรือยัง
เขาอยากได้เลย
มาหรือยัง
ก็คือ exclusive สำหรับญี่ปุ่นดีกว่าญี่ปุ่นจะให้กระเป๋ามา
ญี่ปุ่นเท่านั้น ใช่จะเป็นให้กระเป๋าเพราะว่าที่ดูมาผมกับพี่แบงค์ดูมา ทางในกลุ่ม Facebook ส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกา
อเมริกาไม่ได้กระเป๋ากัน
ไม่ได้กระเป๋ากันแต่ส่วนทางอเมริกาที่มีกระเป๋ากันเนี่ย ก็คือตอบกันเลยน้ำเสียงเดียวกันว่าอ๋อ
ก็คือ เอามาจากหิ้วมาจากญี่ปุ่น
หิ้วมา หิ้วมา มาดูข้างในกันดีกว่า
คือมันก็เป็นกระเป๋า snare Tama ทั่วไปซึ่งผมมองว่าเขาก็แค่แบบบุเนี่ย
อ่า
บุไอตัวเนี้ยมาเนี่ย เพราะมันรับกับ snare bass ที่เป็นอย่างเงี้ยเฉยๆแค่นั้นเองใช่ป่ะ
อ๋อเพราะมีขอบตรง่นี้
ใช แค่นั้นเอง
อ๋อนี่คือเราแกะได้
ก็เหมือนเสริมมาเฉยๆอ่ะ
อ๋อเว้นตรงนี้ไว้ให้ด้วย
ใช่โอ้โหแล้วดู
เฮ้ยแต่ผมว่า ขออันนี้นิดนึง
ครับผม
ขออันนี้ลงนิดนึงนะ ผมชอบความ กระเป๋าที่มันแถมเนี่ย
ทำไมครับ
มันบุนุ่มมาก
อ๋อมัน
ดูดิ แบบมันให้ความรู้สึกที่แบบ
แน่นอน
พรีเมียมนะ ตอนแรกที่เราเห็นในรูปอะเราคิดว่ามันจะนิ่มกว่านี้
ใช่แต่มันได้บุแข็ง
ปรากฏว่าเฮ้ยมันแข็ง
ใช่ใช่
ใช้ได้ใช้ได้
แต่ถามว่า snare ราคาขนาดนี้คงไม่มีใครเอาไปออกคอนเสิร์ตหรอกผมบอกให้ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเก็บที่ระลึกกันมากกว่าเนอะเฟิร์นเนาะ
โหมันหนักอะ
ใช่มัน
มันหนักมันหนักมากหนักชนิดที่ว่า นั่งยกไม่ได้
ใช่มันหนักมันไม่ควรออกไปเล่นคอนเสิร์ตแน่นอน ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณ น้องไก่เนาะ
ใช่ครับที่
ส่งมาให้
ส่งมาให้ ที่จัดการเป็นธุระให้เฮ้ยพี่ทำเขาเป็นรอยเดี๋ยว
ใช่ อ๋อ เขาน่าจะตบแหละดูแล้ว
พี่ชอบไหมใบนี้
นั่นเลยครับ
ชอบไหม
ชอบไหมเหรอคือผมมันเป็นแฟนพันธุ์แท้มันอยู่แล้วอะแต่ผมติดอยู่อย่างเดียวอะ จูนยากชิบหาย
<laughs>
ด้วยความที่ shelf มันใหญ่อะ ขันนี่ปุ๊บนี่หย่อนขันนี่ปุ๊บนี่หย่อนหย่อนหย่อนก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็น character ในยุคนั้นหรือกัน ซึ่งเราเจอแต่ snare ยุคใหม่ๆแม่ง
ครับ
ที่ทำไปแบบ shelf มันแบบพอดีมันจูนีง่ายแต่จูนพอจูนได้ในเสียงก็แบบโห
พอด
low แบบ
อ่า
ไม่ว่าจะย่านไหนนะ low ก็คือ low ชิบหาย medium ก็ medium ชิบหาย high ก็ low ยังอยู่ก็ ขอบคุณเจ้าของมากครับที่ส่งมาให้รีวิวได้จับเป็นบุญตาบุญมือ
บนมือสิ
กับเขาทุกทีในตำนานเนาะ
ใช่
ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆชาว RhythmCloseUp มากนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ